สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มื้อเที่ยงค่ะ วันนี้เกรซกับคุณครูออกมาทำธุระที่อำเภอปัวนะคะ มาคุยงานกับลูกค้าโปรเจกต์รีสอร์ทนะอุบๆนิดนึงแถวดอยสปัน เอ้ยไม่ใช่ <laughs> สกาดค่ะขอโทษทีสปันสกาดก็คล้ายๆกันเนาะดอยเหมือนกัน <laughs> ก็แถวสกาดนะคะ เดี๋ยวอาจจะมีนัดดูลงดูพื้นที่ วันนี้เราก็เลยมาฝากท้องกันที่ร้านป้าหวิน ป้าหวินเรามารีวิวให้ค่ะนิดนึง เกรซมากินบ่อย คือถ้ามาปัวก็ต้องมากิน ไอ้ที่เด็ดสุดอะคือน้ำยา แต่ว่าวันนี้มา <laughs> เขาไม่ได้ขายน้ำยา เขาบอกขายแค่วันอะไรนะ โอเคทุกคนค่ะ เผื่อใครมาแบบเกรซแล้วจะรู้สึกว่า เอ้ย ฉันมากินวันไหนถูกผิดยังไง เดี๋ยวเกรซให้ดูเมนูประจำวัน วันนี้เกรซตั้งใจมากินน้ำยา แต่วันนี้เขาไม่ได้ขาย วันนี้เรามาวันจันทร์ นี่ค่ะ เมนูประจำวัน ถ้ามีทุกวันเลยนะคะ มีน้ำเงี้ยวเนี่ยมีทุกวันนะคะ น้ำใสแต่ว่าน้ำยากะทิ อ้าว นี่ไง เป็นวันจันทร์ วันนี้วันอะไรคะ วันอังคาร <laughs> ขอโทษทีค่ะ วันนี้วันอังคาร น้ำยากะทินะคะ อันเนี้ยให้เลยเด็ด มากินได้วันจันทร์กับพฤหัสเท่านั้นนะคะ แกงเขียวหวานไก่วันนี้ แกงเขียวหวานไก่มีวันพุธกับวันเสาร์ แกงเผ็ดไก่วันนี้เกรซมาวันอังคารนะคะ แกงเผ็ดไก่ก็จะมีวันอังคาร ศุกร์ อาทิตย์ อันนี้เอาไว้เผื่อใครมาที่นี่นะคะ จะได้แบบ นี่เช็คร้านเปิดปิดล่วงหน้า เขามีทั้ง IG ทั้ง Facebook นะคะ มีแบบสั่งเป็นถุงไปต่างจังหวัดแพ็คแบบนี้ได้ด้วย นี่เมนูของที่ร้าน สำหรับวันนี้นะคะ วันอังคาร <laughs> คุณครูขำเกณฑ์ขำตรงไหนนะว่าขำว่าเกณฑ์จะพูดถูกไหม เราก็เลยสั่งเป็น แกงเผ็ดไก่ นี่เครื่องเคียงนะ เวลาเกรซมากินก็อย่างนี้นะคะ เทลงไปเลยค่ะทุกคนค่ะ ไม่รอรีเกรซเป็นคนชอบกินผักเนี่ยค่ะ ผักเทลงไปเลยค่ะ โอ้โห เดี๋ยวก่อน สรุปเรากินแกงเผ็ดหรือเรากินแกงผัก มีเลอะเทอะนิดนึงนะคะ เนี่ยแค่นี้ทุกอย่างก็อร่อย แต่ว่าปกติไม่เคยกินแกงเผ็ด เดี๋ยวต้องมาชิมกันนี่ค่ะ นี่มากันแบบนัวๆแบบนี้เลย แต่สีเขาก็ข้นนะคะ ค่อนข้างเน้นความข้น เกรซใส่ผักลงไปแล้วนะ มันก็เลยมองไม่ค่อยเห็น <laughs> เส้นนี่ ถ้าชามแบบนี้ราคา ถ้าจะเป็นน้ำแกงเปล่าอ่ะ ถ้วยละ40 ถ้าเป็นขนมจีน น่าจะเท่าไหร่คุณภู 50-60 บาท ประมาณนี้เนาะ 50 บาท มั้งเกรซไม่แน่ใจ นี่ ก็มีความน่ากิน เราถ่าย2ชามก็เหมือนกัน เพราะของคุณภูก็กินเมนูเดียวกัน นี่ โอเคค่ะ ก็รีวิวไว้นะคะสำหรับใครที่มาปัวเนาะ แล้วอยากกินขนมจีนนะคะ ก็ชื่อขนมจีนร้านป้าหวิน search ในอินเทอร์เน็ตได้ก็มาอุดหนุนกันนะคะเนาะ ร้านค้าชุมชนร้านค้าของบ้านเราเองนะคะ ก็จะมีความแบบ แซ่บ ร้านนี้เขามีเมนูน้ำกระเจี๊ยบด้วยนะคะ น้ำกระเจี๊ยบขวดละ10 บาทเองค่ะทุกคน คุณครูเราเอามาลองชิมกันดีไหมคะ คุณครูไปหยิบให้หน่อยสิ ใช้มันจะมีเมนู ขนมน้ำกระเจี๊ยบข้าวต้มเองนะคะ ส่วนเมนู อาหารเมื่อกี้เกรซรีวิวไปแล้วเนาะเขาก็เด่นเรื่องขนมจีนนะคะ เป็นร้านเด่นของที่นี่เลย แล้วก็โดยส่วนตัว น้ำเงี้ยวเกรซมองว่าสำหรับเกรซก็ให้ความแบบธรรมดา แต่ถ้ามาที่นี่แล้ว the best เลยสำหรับเกรซก็คือ น้ำยากะทิ มันข้นค่ะทุกคน เนี่ยมันข้น แต่วันนี้มาได้กินแกงเผ็ด ลักษณะน้ำเขาไม่ได้ต่างกันเลยนะ ค่อนข้างจะข้น นี่มาแล้วรีวิวนี่ มา ขวดละ10 บาทเท่านั้นนะคะ อุดหนุนกันแล้วเขาต้มสดด้วยแหละ ต้มแบบต้มขายเองอะค่ะ อ่ะคุณพูดมา เดี๋ยวมาชิมกันรสชาติเป็นไง เกรซก็คือชอบอยู่แล้วแหละ มันจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ แล้วก็ที่นี่อีกเด่นอีกอย่างที่เกรซชอบกินก็คือเมนูรวมมิตร เดี๋ยวพาไปดูเมนูรวมมิตร แล้วก็มีน้ำแข็งใสด้วย ไม่ได้สั่งนะ ถ่ายรูปก่อนก็ได้เนาะ ก็คือชอบแต่ไม่รู้ว่ากินไหวไหมเดี๋ยวดูก่อนนะคะ นี่อ่ะถ่ายกันเมนูไปก่อนแล้วกันนะคะ 20 บาทเองทุกคน รวมมิตร 20 บาท น้ำแข็งใสก็ 20 บาท ปกติถ้าเกรซ พอกินไหวนะคะ เกรซก็จะอุดหนุนเขาเพิ่มเติม แต่ส่วนมากอาจจะไม่ค่อยไหว เพราะว่าเขาก็ค่อนข้างให้เยอะอยู่แล้วนะคะ นี่ กระเจี๊ยบ 10 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนขอกินเพื่อความชื่นใจหน่อยไม่หวานมากคุณภูไม่หวานเลย คือกำลังดีอ่ะแบบ แทบจะไม่ต้องใส่น้ำแข็งกินเปล่าได้เลยคือ บางที่อะกินเปล่าๆไม่ได้ กินจากขวดคือจะหวานเจี๊ยบ แต่อันนี้คือหวานแบบธรรมดาไม่ได้มาก สดชื่น โอเคค่ะ บรรยากาศในร้าน ตอนนี้เรามาประมาณบ่ายโมงนิดๆแล้วนะ คนก็เริ่มซากันแล้วล่ะ เป็นร้านแบบก็เป็นบ้านเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มาทำเป็นร้านนะคะ ตกแต่งประมาณนี้เนาะ ขอตัวกินก่อนก็แล้วกันนะคะ ชิมให้ดูก่อนคำนึงนะ รสชาติโอเคไหมคุณภู
ค่ะ
ข้นอยู่เนาะ ถ้าเทียบกับน้ำยาล่ะคะ เกดว่าถ้าเป็นเมนูกะทิ เขาเด็ด เนาะ เพราะน้ำยาก็กะทิใช่ไหมคุณภู
เขาก็อร่อยไม่ใช่เหรอ
ไม่ความชอบไงเกดไม่ค่อยเกดว่าน้ำเงี้ยวยังธรรมดา แต่ว่า ถ้าเป็นกะทิอ่ะ ก็รู้สึกว่ามันเข้มข้น เข้มข้นแล้วก็ที่สำคัญเครื่องเคียงเขาค่ะ ผักอะไรเงี้ยแบบ จัดเต็มมากเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีด้านหน้าเนาะ ตอนนี้ขอกินกันก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าพวกเครื่องเคียงอะไรต่างๆนะคะ ระหว่างกินก็นึกขึ้นได้ ที่นี่เขามีเด็ดอีกอย่างนะคะที่เกรซชอบ เวลามากินมันคืออันนี้ค่ะ พริกคั่วพริกคั่วคั่วลอลิงมาจากไหนก็พริกคั่วค่ะ ซึ่ง เราก็กินกันได้ไม่เกิน1เม็ดหรอกนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่คั่วนะวอปูมันเหมือนทอดเนาะ คือมันหอมอะค่ะ แล้วมันก็มันๆอะเกรซว่ามันคือพริกที่เอาไปทอดพริกแห้งพริก
แห้งทอด
แห้งทอด <laughs> เวลากินคู่กับขนมจีนนะคะ มันจะอร่อยแล้วก็หอมมาก แต่ก็คือมันก็มีความเผ็ดอยู่ระดับหนึ่งเดี๋ยวเกรซกินให้ดูนะ <laughs> ได้ยินเสียงไหมคะ เผ็ด แต่มีความหอม มันช่วยเพิ่มรสชาติให้กับขนมจีนได้ดีมากๆเลย ก็คือ พริกทอดนั่นเองนะคะ ถ้าใครมากินร้านนี้ก็ ฝากลองด้วย คงกินได้ไม่เยอะเพราะมันค่อนข้างเผ็ด แต่มันหอม แล้วก็ทำให้ <laughs> มันจัดจ้านมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดอันนี้ก็ฝากนั่งๆกินอยู่นึกขึ้นได้ไงว่าเอ๊ะเราลืมรีวิวอะไรหนอ พริกทอดนี่เองคนค่ะจุดเด่นของที่นี่ก็คือผักอลังการมากค่ะ กินกันแบบจุใจกันไปเลย อันนี้นี่ผักดอง นี่คือบ่ายแล้วนะคะ ตอนที่มา ถ้าเป็นช่วงเช้าอ่ะก็คือพูนเลยนี่แล้วก็มีต้นหอมผักชีที่เกรซบอกนะคะ โซนนี้ก็คือผักแบบไม่อั้นเลย แล้วก็เมื่อกี้บอกนะคะ นี่ของหวาน วันนี้ไม่ไหวจริงๆค่ะแน่นมากเลยไม่ได้สั่งนะคะ แต่เมื่อกี้ถ่ายรูปไปแล้วนะ ใครมาก็อุดหนุนเนาะราคาแค่แบบ20 บาทเองนะทุกคนแล้วก็ น้ำกระเจี๊ยบนี่10 บาท เมื่อกี้เราอุดหนุนไปแล้ว อร่อยมากสำหรับเส้นทางนะคะ คนที่เดินทางมาจากทางปัว นี่เลย หน้าร้านนะคะ เส้นทางมันจะเป็นเส้นนี้ค่ะ 1081 นะคะ ทางหลวงชนบท 3008 นะคะ ขับรถมาก็จอดได้หน้าร้านได้เลย แล้วก็หน้าร้านเป็นแบบนี้เลยค่ะ ขนมจีนป้าวินนะคะ นี่ เมนูก็เหมือนที่เกรซบอกไปเมื่อกี้แล้วนะคะ หลากหลายเนาะแล้วก็มีขนมอะไรอย่างเงี้ย เป็นร้านค้าชุมชนเนาะเขาก็แบบเอามาฝากขายนะคะ เนี่ย จะมีก็ตั้งแต่แบบ อะไรนะ กล้วยเบรกแตกป๊อปคอร์นอะไรอย่างเงี้ยขนม นี่นะคะ โอเค ก็รีวิวการใครผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้นะคะ เป็นร้านโปรดอีกหนึ่งร้านของเกรซนั่นเองค่ะ